วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับการเริ่มต้นสำหรับคนที่หัดวาด ภาพใหม่ๆนะครับ ก็อุปกรณ์ที่เรามีนะครับก็จะมี อ่าเดี๋ยวขอแนะนำก่อนนะครับ อันนี้เป็นดินสอ หก บี นะครับ หก บี อันนี้เป็นดินสอ อี อี นะครับที่มีอยู่ในกล่องตอนนี้ก็จะมีดินสอ อ่า เก้า บี นะครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็น อี อี นะครับ ส่วนอุปกรณ์ต่อไปนะครับ อุปกรณ์ต่อไปก็จะเป็นด้ามนะครับ ด้ามเขาเรียกว่าด้ามต่อของตัวดินสอสำหรับดินสอที่มีขนาดสั้นนะครับ ดินสอที่มีขนาดสั้น มันก็ จะลำบากนะครับลำบากในการที่เราจะหยิบจับ มาใช้งานนะครับ ผมเองก็จะใช้ตัวนี้ในการ ต่อด้ามมันนะครับ แล้วก็บิดเพื่อล็อกให้มันหมุนให้มันแน่นขึ้นนะครับ หมุนให้มันแน่นขึ้น ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ด้ามมันก็จะยาวขึ้น ด้ามมันก็จะยาวขึ้น นะครับ มันก็จะเป็น คล้ายๆกับความยาวเดิมที่เรามีนะครับ แต่ว่ามันก็จะทำให้เราประหยัดขึ้นนะครับ เวลาเราใช้ไปนานๆ เพราะว่าด้ามหนึ่งก็มีราคาค่อนข้างแพงนะครับ ผมมีอยู่ประมาณสองอันนะครับสองอัน ก็จะมีตัวนี้นะครับ ซื้อมามันเป็นแพ็คคู่นะครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น ปอกนะครับ ปอกคล้ายๆกันเลยนะครับ คล้ายๆกัน ก็จะเป็นลักษณะใส่เข้าไปได้ นะครับ ใส่เข้าไปได้ จะเป็นลักษณะใส่เข้าไปลักษณะนี้นะครับ เพื่อให้ดินสอเนี่ยด้ามเล็กๆมันสามารถเก็บได้ อันนี้แล้วก็ถ้าเราจะใช้เราก็ต่อด้ามแบบนี้นะครับ ก็จับถนัดมือได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ต่อไปที่ผมใช้อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นปอกนะครับ เป็นปอกเขาเรียกว่าปอกหัวดินสอนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนกันนะครับ ไว้ป้องกันไม่ให้มันหักเหมือนเหมือนกับปอกตัวปากกาเนี่ยแหละครับ แล้วก็อีกอันนึงถ้าใครสนใจหาซื้อได้มันก็มีในท้องตลาดทั่วไปนะครับ แต่อันนี้เป็นแบบหนังก็ใช้ป้องกันไม่ให้ตัวดินสอนี่หัก ส่วนอุปกรณ์ที่เห็นตรงนี้ผมก็จะเป็นยางลบนะครับมันแต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่ผมไม่ได้อยู่ในกล่องนะครับ มันเป็นเป็นยางลบแบบลักษณะแบบสามารถ ปั้นได้นะครับ บั้นได้ อาจจะใช้ลบมุมลบเหลี่ยมในตำแหน่งที่เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ผมก็ หาซื้อมาได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆกับลักษณะดินน้ำมัน อันนี้ผมจะใช้บ่อยนะครับ ใช้บ่อย ตัวดินสอที่ผมมีในกล่องเนี้ยค่อนข้างที่จะใช้งานแบบค่อนข้างเยอะนะครับ ผมเองก็จะเก็บไว้นะครับ การมีดินสอไว้หลายด้ามเนี่ยมันช่วยให้เรา เวลาเราวาดรูปไปนะครับ เวลาเราวาดรูปไป มันก็จะช่วยให้เราไม่ต้องมานั่งเหลาใหม่เขาเรียกว่าประหยัดได้นะครับ ประหยัดเวลาเราไม่ต้องมานั่งเหลา บางทีเรานั่งทำงานไปแล้วอารมณ์มันไม่ต่อเนื่องนะครับ เราก็เหลาเก็บไว้ซื้อไว้เยอะๆนะครับ อุปกรณ์ที่มันควรมีในกล่องดินสอ อันนี้ก็เป็นเรื่องของคัตเตอร์ อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่ผม มีนะครับ ก็คือตัวแปรงแปรงแปรงบัตรทาสีทั่วไปนะครับ เอาไว้ใช้ในการปัดพวกเศษดินสอ เศษขี้ยางลบต่างๆนะครับ บางทีเราอาจจะ ไปโดนนะครับแล้วขี้ยางลบเนี่ยมันก็ทำให้ผลงานเราอาจจะเสียหายได้ นะครับ อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งเป็นคลิปนะครับ เพราะว่ากล่องเวลาเราใช้ไปนานๆ บางทีอุปกรณ์มันก็มีเยอะนะครับ บางทีเราอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับว่ากล่องมันล็อกไม่แน่น บางทีเราปิดไป อันนี้ใช้ล็อกอีกทีหนึ่ง นะครับ มันก็จะช่วยป้องกันไม่ให้ตัว เนื้อดินสอหรือกล่องดินสอเนี่ย มันเปิดออกทำให้ดินสอเราหลุดหล่นไปได้นะครับ อันนี้ก็แนะนำไว้สำหรับ กล่องดินสอและอุปกรณ์ทั้งหมด